ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่เกมเลยครับ แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาบอกข้อดีและข้อเสียของเนื้อเรื่องของเกม Genshin Impact สองจุดหนึ่ง นะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชม ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ข้อดีและข้อเสียที่ผมจะพูดเนี่ยคือมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ หากว่าท่านผู้ชมไม่ได้ชอบหรือมีความคิดเห็นต่างก็สามารถที่จะเม้นลงใต้คลิปนี้ หรือถ้าท่านผู้ชมมองว่าข้อดีที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นข้อเสีย หรือข้อเสียที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นข้อดีก็สามารถที่จะเม้นลงใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ คือผมอ่ะอยากเห็นว่าท่านผู้ชมคิดยังไงเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกม Genshin Impact สองจุดหนึ่ง นี้บ้าง ก็อย่าลืมเม้นกันด้วยนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะมีแท็กเวลาอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีก็อันนี้ต้องขออภัยนะครับผม บางทีว่าผมอาจจะลืมทำมาก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปบอกข้อดีและข้อเสีย คือผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าผมเนี่ยทำไมถึงมาทำคลิปแบบนี้ คือ เวลาที่ผมเล่นเกมเนี่ย ผมอะตอนแรกๆผมจะไม่ค่อยเสพในเรื่องของเกมเท่าไหร่ คือผมไม่ได้สนใจในเรื่องของเกมเลย ไม่ว่าเกมนั้นจะมีในเรื่องดีแค่ไหน ผมไม่ได้สน แต่พอหลังๆเริ่มเล่นเยอะๆเข้าเนี่ย ผมก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ย เริ่มสนใจในเรื่องแล้ว คือผมอะไม่อยากแบบเป็นอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ย เราเล่นเกมปั๊บ เราเล่นให้จบเลย โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลย ไม่ได้สนว่าเฮ้ยเกมนี้มีเนื้อเรื่องน่าสนใจไหม หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหม คือไม่ได้สนใจคือแบบเล่นให้แบบจบไปเลย ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ละ เลยเลยแบบว่าหลังๆเลยเปลี่ยนตัวเองว่าเฮ้ยมาเสพในเรื่องของเกมบ้าง ซึ่งหลังจากนั้นต่อมาเรื่อยๆผมก็เริ่มเสพในเรื่องของเกมละก็แต่เวลาที่ผมเล่นเกมไหนจบปั๊บ ผมมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งคือ ผมอยากคุยกับเพื่อนผมที่เล่นเกมก็คือเฮ้ยเกมเนี้ยเนื้อเรื่องดีนะ แต่ว่ามันยังดีไม่สุดอ่ะ มันควรเพิ่มตรงนี้ตรงนี้อะไรประมาณนี้คือ อยากคุยกับเพื่อนแนวๆแบบเล่นสายเกมด้วยกันแต่แต่ว่าเพื่อนผมอ่ะ บางคนเขาไม่ค่อยเล่นเกม หรือต่อให้เล่นก็ไม่ได้เล่นเกมเดียวกับผม คือแค่รู้จักอาจจะเป็นเล่นแบบหรือไม่ได้หรือไม่ได้รู้จักเกมนั้นด้วยซ้ำก็เลยเป็นปัญหาอยู่ ซึ่งผมอ่ะก็เรียกว่าชอบที่จะแบบนั่งวิเคราะห์ตลอดอ่ะเวลาเล่นเกมจบเฮ้ยว่าเออเกมนี้มันดีนะ ถ้ามันเพิ่มตัวนี้จะดีกว่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมก็ชอบมาคิดแบบนี้ตลอดเลย ก็รู้สึกเสียใจ แล้วก็เสียดายนิดนึงที่ไม่ค่อยมีใครมาอันนี้เท่าไหร่ แต่ยกเว้นคนเดียวที่ผมคุยได้ก็คือไอ้สกายก็คือไอ้เนี่ยคือมันเล่นเกม แล้วมันรู้เรื่องเกม เรื่องอาจจะมากกว่าผมด้วยซ้ำก็เลยไปกันได้เลยคุยได้หลายๆเรื่อง ก็เลยทำให้ผม พอพูดได้เยอะๆเลยทำให้ผมเนี่ยเฮ้ยคิดได้ว่าเฮ้ย ทำไมเราไม่ลองทำคลิปแนวแบบบอกข้อดีข้อเสียของเกม นี้ดูบ้าง ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ทำนั่นแหละ ก็เลยอยากเห็นว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของเนื้อเรื่องของเกม Genshin Impact บ้างมา ก็เข้าสู่ เออเรียกว่าหลัก เรียกเนื้อเรื่องหลักแล้วกันของคลิปนี้กันสักทีก็คือ ข้อดีและข้อเสียคือผมอ่ะ โดยพื้นฐานผมจะเอาข้อเสียก่อนที่จะเอาข้อดีแต่คราวนี้ผมจะเอาลองเอาข้อดีมากกว่ามาขึ้นก่อนบ้างเพราะว่าผมอยากเห็นข้อดีก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยพูดข้อเสีย มาข้อดี ข้อแรกเนี่ยคือ เนื้อเรื่องของ เกม Genshin Impact สองจุดหนึ่ง เนี่ย โดยรวมย้ำว่าโดยรวมนะครับถือว่าทำออกมาได้ดี ยังถือว่าเป็นมาตรฐาน ของเกม Genshin Impact สำหรับผมนะ คือมันไม่ได้แย่ แต่แค่ว่ามันเล่นความรู้สึกมากกว่าความอลังการคือ อย่างเนื้อเรื่องของเมืองมอนสแต็กมันเป็นแนวแนวอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่อยู่ อยู่เรียกว่าคนนอกอ่ะแต่ต้องมาช่วยคนใน เกมไม่ใช่ในเกมสิในคนในเมืองของ Genshin Impact แต่พอมาในหลีเย่เราก็ต้องมาแก้ปัญหาของจงหลีที่จงหลีอ่ะ จะเลิกเป็นเทพแต่เรามาแต่เรามาแบบตรงเวลาเป๊ะมากเลยทำให้เกิดเรื่องราวใน ท่าเรือหลีเย่ ซึ่งจะเห็นว่าสองเนี่ยมันแตกต่างจากอินาซึมะตรงที่ว่าอินาซึมะนั้นเหมือนจะเล่นเกี่ยวกับความรู้สึก มากกว่า คือมอนสแต็กเป็นแนวแนวแบบเราเป็นแค่คนปริศนาแต่ต้องเข้าเข้าไปช่วยซึ่งไม่มีอะไร ส่วนหลีเย่คือเป็นเหมือนเน้นอลังการก็คือเน้นพวกแบบงาน แบบงาน ซี จี อลังการ cutscene อลังการอะไรประมาณเนี้ย แต่อินาซึมะต่างกันครับอินาซึมะนี่คือ บอกเลยว่า มันเน้นความรู้สึกมากๆคือ พอท่านผู้ชมเล่นหรือแบบไปดูที่ผม cast หรือคนอื่น cast เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า มันเล่นเกี่ยวกับเนื้อมันเล่นเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวละครและความรู้สึกของตัวเรา เลย เลยผมมองเลยมองว่ามันเป็นมาตรมันถือว่ามันเป็นมาตรฐานที่ดี แต่ไม่ใช่มาตรฐานแบบว่า แบบภาพอลังการนะไม่ขนาดนั้นผมมองว่ามันไม่ได้อลังการเท่ากับลีเย่หรือ หรือแบบว่า เปิดมาว้าวเหมือน เหมือนเออมอนสแต็กอะไรประมาณเนี้ย มาข้อต่อไปข้อสองก็คือ ข้อสองเนี่ยคือด้าน ด้านเนื้อเรื่องช่วง ช่วงแบบหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ดี ได้ดีกว่าช่วงแรกคือผมเคยบอกไปในคลิปแล้วใช่ไหมว่าเนื้อเรื่องช่วงแรกเนี่ยมันคือ แบบว่าเหมือนเขายังหาจุดลงตัวไม่ได้ คือท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าผมจะบอกอยู่ในคลิปนะว่า เหมือนช่วงเนื้อเรื่องช่วงแรกเขายังหาจุดลงตัวไม่ได้เลย คือเขามาหาได้จริงๆก็คือช่วงหลัง ซึ่งนั่นจะแสดงให้เห็นว่า เหมือนทางทีมงานเขาช่วงแรกคือเขาแบบรีบกันมากอะจนแบบไม่ได้มองภาพรวมของ ของเนื้อเรื่องเลยช่วงแรกนะ แต่เพิ่งมาเจอช่วงหลังๆที่มันยอดเยี่ยมแล้วก็ มันทำให้เนื้อเรื่องมันเข้มข้น แต่ ย้ำย้ำว่าแต่มันก็มีข้อเสียอยู่ ซึ่งข้ออย่างที่บอกข้อเสียก็ยังอยู่ในข้อเสีย มาข้อสาม เรื่องตัวละครเรามีอาการที่มากขึ้นอันนี้ เพื่อนผู้ชมงงว่ามีอาการมากขึ้นคือยังไงคือมีอาการท่าทางมากขึ้นกว่าปกติ จะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่ที่เราเล่นมาตั้งแต่แบบแรกๆของเกม Genshin Impact คือ เราจะรู้สึกได้เลยว่าทำไมตัวเราไม่ค่อยแสดงอะไรเลยท่าทางอะไรเลยอ่ะ คือเหมือนคนตายด้านนะ ไม่ค่อยแสดงท่าทางอะไรเท่าไหร่ แต่พอมาในอินาซึมะช่วงเนื้อเรื่องหลังเนี่ยคือเห็นได้ชัดเลยว่า ทางทีมงานคือเขาทำให้ตัวละครเรามีสีหน้าที่แบบว่าชัดเจนขึ้นมีความกังวลขึ้นมีความโกรธขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เลยทำให้ผมมองว่าเฮ้ย ถ้าต่อไปเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องต่อไปอ่ะ เราต้องแบบมีสีหน้าที่มากขึ้นกว่านี้แล้วนะ เพราะนับตั้งแต่เราเนื้อเรื่องเราเจอน้อง เรียกว่าแฝดดีกว่าจะเรียกว่าเจอน้องสาวไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าบางคนก็เล่นตัวเออน้องสาวเราแล้วผมเลยเรียกว่าแฝดดีกว่า บางคน อาจจะเล่นตัวแฝดพี่ เอ้ยหรือแฝดแฝดน้อง ก็คือฉากนั้นน่ะฉากที่เจอกับแฝดเราอ่ะ เป็นฉากที่เราค่อนข้างแสดงสีหน้าได้เยอะที่สุดค่อนข้างเยอะที่สุดนะตั้งแต่ที่ผมดูมา ถ้าเทียบถ้าเทียบกับอันนี้มันถือว่าค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เยอะเท่ากับตอนนั้นแต่ว่าการกังวลอาการกังวลต่างๆมันชัดเจน แบบว่าเรามีอาการแบบเฮ้ยกังวลมากๆอะไรประมาณเนี้ยข้อต่อไปข้อที่เท่าไหร่นะน่าจะข้อที่สี่มั้งก็คือ ผมอันนี้เป็นข้อส่วนตัวแบบสุดๆของผมคือด้านตัวละคร คือตัวละครเนี่ย ใน ในเอ่อเนื้อเรื่องในเนื้อเรื่องตรงเนี้ยผมต้องขอบอกก่อนนะว่า ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย เพราะ เพราะตัวละครแต่ละตัวมีนิสัยที่เรียกว่า อาจจะแบบช่วงแรกเราอาจจะไม่ได้ชอบแต่พอเรารู้อะไรจริงรู้จักเขาจริงๆแล้วเราอาจจะชอบก็ได้ อย่างเอ่อตัวละครเนี่ยที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวคือเทปเปคือตัวละครนี้ท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็แค่เป็นตัวประกอบหนึ่งตัวเฉยๆนี่คงไม่ไม่มีอะไรจดจำซึ่งผมก็คงเถียงท่านผู้ชมไม่ได้เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้จดจำจริงแหละเทปเปแต่เหตุผลที่ เหตุผลเนี่ยที่ผมชอบเทปเปเพราะว่าผมมาชอบตัวละครแนวแบบ เอ่อเรียกว่าร่าเริงเป็นคนมองโลกในแง่ดีไม่ไม่แบบว่าพาเพื่อนไปมองโลกในแง่ร้ายอะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่แบบว่าเออเขาแบบ เพราะเขาแบบถึงแม้ว่าเขาจะใกล้จะตายเขาก็ยังแบบว่าไม่ได้แบบว่ามีแสดงความกังวลอะไรเลยอ่ะ เออเขาแค่แบบ อืม เฉยๆด้วยซ้ำ อ๋อฉันจะตาย คืออารมณ์ว่าอ๋อฉันจะตายแล้วเหรอ อะไรประมาณเนี้ยอย่างได้เห็นได้ชัดเลยว่า ตอนที่ตัวเราเห็นเฮเปว่ากำลังจะกำลังแก่แก่ตายไปเรื่อยคือตัวเราก็แสดงเห็นสีหน้าว่าเฮ้ย แบบว่า โกรธๆหน่อยอ่ะ ซึ่ง ผมเลยมองว่าเฮ้ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดี ถ้ามีตัวละครแบบนี้ออกมาอีกอ่ะผมว่าจะดีมากเลยสำหรับผมนะถ้าท่านผู้ชมคิดยังไงก็อย่าลืมเม้นต์มาด้วยครับ ส่วนข้อต่อไปข้อที่ห้ามั้ง ก็ ข้อนี้ ผมมองอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง cutscene ละกันนี่ cutscene ผมว่าทำได้ดี ผมชอบ cutscene อย่างหนึ่งที่สุดคือ cutscene ตอนแบบเราประลองตัวต่อตัวในเนื้อเรื่องช่วงแรกอะ คือช่วงท้ายช่วงแรกคือผมชอบซีนนั้นนะ คือการประลองตัวต่อตัวคือผมมองว่าเฮ้ยเขาถือว่าทำออกมาได้ดี คือถือแบบว่า มีแค่แบบเรากับศัตรู แค่นั้นคนอื่นห้ามเข้ามายุ่งห้ามเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้ผมเลยมองว่าเฮ้ย ดีเลยมันถือว่าทำออกมาได้ดีสื่ออารมณ์แบบว่า เฮ้ยคุณ คุณ สู้แบบเต็มที่เราก็สู้แบบเต็มที่ไม่มีใครเข้ามาแบบขัดขวาง สู้คุณด้วยวิถีซามูไรถึงแม้บางคนจะไม่ใช่ซามูไรก็ตาม ก็เลยมองว่าถือว่าทำออกมาได้ดี ส่วน cutscene ก็ยังถือว่าทำออกมาได้โอเคแต่ว่า บางช็อตก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งหน่อยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบแปลกๆแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึง แต่ผมจะไม่นับรวมในข้อเสียละกันคือ เรื่องความอลังการคือผมมาติดความอลังการของเกม Genshin Impact ไปซะแล้วในเนื้อเรื่องอ่ะ คือจะเห็นได้ชัดเลยว่าความอลังการอ่ะมันเน้นอลังการแต่ว่า ในในเนื้อเรื่องของอินาซึมะสำหรับผมมันไม่เน้นอลังการนะมันไม่เน้นอลังการแบบเวอร์วังแบบอย่างถ้าเลยอย่างตอนที่ใน ในเนื้อเรื่องในเอ่อถ้าเลยหลีเย่อะไรเงี้ยมันไม่อลังการแบบนั้น คือ เลยมองว่าเฮ้ยมันก็ ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียแต่ว่ามันเหมือนเป็นภาพติดของผมไปแล้วว่าเฮ้ยมันมันอลังการน้อยกว่าอันอื่นเปล่าวะอะไรประมาณนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้ละมาก็คงจะประมาณเท่านี้แหละเกี่ยวกับข้อดีมาต่อไปเกี่ยวกับข้อเสียนะครับ มาข้อเรื่องข้อเสียนะครับก็คือข้อแรกเนี่ยคือเรื่องการกระจายบทของตัวละคร ผมมองว่ามันทำได้ค่อนข้างไม่ได้ดีเลยอะในเนื้อเรื่องของอินาซึมะเลย คืออาจจะเพราะด้วยด้วยว่ามันแบ่งเป็นหลายๆฝั่งทั้งฝั่งของโชกุนทั้งฝั่งของฝ่ายต่อต้านหรือฝั่งของฟาทุยอีก หรือแบบถ้าจะถ้าจะลงลึกกว่านั้นก็คือมีทั้งตัวละครของท่านในท่าน นายท่านใหญ่ของเรา หรือท่านโชกุนท่านคุโจซาร่า หรือมิโกะ อะไรเงี้ย เห็นได้ชัดคือมันมีหลายฝ่าย คือเหมือน ทางทีมงานเขาไม่รู้จักกระจายบทยังไง เขาก็เลยแบบกระจายแบบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยต่อเนื่องกัน แล้วผมเสียดายอย่างที่สุดก็คือ เอ่อซินโยล่า เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ซึ่งสำหรับตัวละครซินโยล่าเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยไปเร็วเกินไปหรือเปล่า คือ ถ้าตามในเนื้อเรื่องอ่ะ คือเราเจอเจ๊แกแค่เราๆสองรอบเองก็คือ ครั้งแรกคือในเมืองมอนสแต็ก ครั้งที่สองคือท่าเรือลีเย่ คือเจอแค่สองรอบ แต่มาตายในการเจอครั้งที่สาม ซึ่งผมมองว่าเหมือนทีมงานคือเขาไม่ได้คิดอะว่าเฮ้ยตัวละครเนี้ย เอายังไง คือเหมือนแบบคิดไม่ออกแล้วจะเอายังไงต่อคือให้มาตาย ให้มาตายใน ในเรื่องอินาซึมะดีกว่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่าเฮ้ย คือสำหรับผมเนี่ย เวลาตัวละครไหนตายหรือแบบไม่ตาย ผมจะดู ผมจะดูค่อนข้างออกนะว่าตัวเนี้ยเก็บไว้เล่นได้ไหมในอนาคต คือมันสามารถไปต่อได้ไหม หรือว่ามันไม่สามารถไปได้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง ผมเลยมองว่าเฮ้ยทำไมถึงทำอย่างเงี้ยกับ กับเออ เจ๊น้ำแข็งเราเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าทีมงานคือเขาเหมือนแบบคิดไม่ออกจริงๆอะว่าจะเอายังไงต่อ ส่วนข้อสอง ข้อต่อไปที่ข้อสองคือ จากที่ผมบอกไปในคลิปคือในเรื่องช่วงแรกเนี่ย คือเขา เหมือนหาจุดลงตัวไม่ได้ แล้วมาช่วงช่วงหลังอ่ะ มันยังมันก็แบบตีกันทันทีเลย คือช่วงแรกอ่ะ มันเหมือนแบบ ไม่ได้จริงๆอ่ะ คือสำหรับผมไม่ได้ คือมันไม่ค่อย ไม่ใช่แบบช่วงแรกของของเนื้อเรื่องเลยนะ คือหมายถึงช่วง ช่วงแรกๆคือหลังจากที่เรา เออ จากโชกุนไรเดนคือเหมือนเขาไม่ค่อยคิดอะไรแล้วอ่ะ คือเหมือนเขาคิดอะไรไม่ออกเขาก็เลยแบบยัดเรา ยัดเราไปในในกลุ่มต่อต้านเลย แล้วก็แบบ เรื่องก็แบบงงๆเลยแบบไม่ได้อธิบายอะไรมากมายขนาดนั้น มันแบบเขาอยากทำก็ทำเลย ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเขาคิดไม่ออกอ่ะ ก็เลยยัด เนื้อเรื่องให้เราเป็นแบบที่เราที่ผมได้อัดไปนั่นแหละ เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูท่านช anel อื่นนั่นแหละ ก็คือเป็นอย่างนั้นเลย ผมเลยไม่ค่อยชอบช่วงแรกเท่าไหร่ ส่วน ข้อต่อไปคือข้อสามนี่ก็คง อันนี้คงพูดยากนิดหนึ่งนะสำหรับผม เดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะ คือสำหรับข้อสามเนี่ยมันเป็นข้อที่ผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ คือมันไม่ได้แบบไม่ชอบเลยนะ แต่มันไม่ค่อยชอบแหละ คือ เท่าที่ผมคิดเนี่ย อย่างที่เมื่อคืนเรื่องเรื่องของเอ่อ ตัวละครบางตัวแล้วกัน คือตัวละครบางตัวคือหายไปเลยอะ่ะ คือแบบหายเงียบไปเลยอะ่ะ กลัว กลัวแบบจะมามีบทอีกทีแล้วก็เอ้ามีบทแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้ คือ อย่างที่ผมบอกมันจะไปซิงก์กับข้อแรกคือการกระจายบทไม่ไม่ได้ดีเลย อย่างอายากะเนี่ยก็ผมก็นึกว่าจะมีเออเนื้อเรื่องที่มากกว่านี้ แต่ไม่ได้มีเยอะ หรือโทมัสก็ด้วย โทมัสนี่ผมพอพอเดาได้นะว่าทำ ว่าเขาน่าจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องเยอะ แต่อายากะเนี่ยคือตอนแรกที่ผมเล่นอ่ะ ผมนึกว่าเออจะมีเนื้อเรื่องเยอะกว่านี้หรือเปล่า แต่ไม่ได้มี แล้วก็ แล้วก็เออตัวมิโกะ ยาเอะของเราอ่ะ คือจะเห็นได้ชัดแล้วว่าเราเจอแค่ช่วงแรกของเนื้อเรื่องเท่านั้น ย้ำว่าช่วงแรกของเนื้อเรื่อง แล้วจากนั้นคือหายไปเลยอ่ะ แล้วเราก็ แล้วพอเราได้กลับมาเห็นยาเอะครั้ง แล้วเราก็ เออมีตัวนี้ด้วยเหรอ อะไรประมาณนี้คือบทมันหายไปเลยอ่ะ มันแบบทางทีมงานเขาไม่ได้คิดเลย ซึ่งผมก็รู้สึกว่าแหม การกระจายบทจึงถือว่าทำได้แย่ แต่มันก็พอเข้าใจได้เพราะว่ามันมีอยู่หลายฝ่าย ก็เลยแบบ อืม มันแบบไม่ไหวจริงๆ ซึ่งผมเลยมอง มองว่าเฮ้ย ถ้าภาคต่อไป ไม่ใช่ภาคต่อไปสิ แหม ถ้าเนื้อเรื่องต่อไป ถ้าเขาจะทำหลายฝ่ายเยอะอย่างเงี้ย คือเขาต้องคิดหนักหน่อยนะว่า จะทำยังไง ให้ ให้มันแบบว่า โอเค หลายฝ่าย แต่ว่าเท่าที่ผมได้ยินมาคือ เขารู้สึกว่าจะ เอ่อ อัปเดตทุกๆห้าสัปดาห์ ห้าหรือหกสัปดาห์แหละ แต่ผมมองว่าจริงๆบางครั้งอ่ะ ถ้าเนื้อเรื่องมันไม่ได้พร้อมก็ควรเลื่อนไปก่อนนะ ได้นะ เพราะว่าคุณอย่าคิดว่า เฮ้ย เฮ้ย ตามนี่มันตามกำหนดที่ฉันต้อง ต้อง เอ่อ ปล่อยแพทแล้วเนี่ย อันนี้ผมมองว่า บางครั้งอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดี มันก็คือแบบ หา ก็คือเรียกว่าเลื่อนไปก่อนเลย อย่าเพิ่งเอา อย่าเพิ่งเอามาใส่ ไม่งั้นคือมันจะเละเทะ เหมือนอย่างที่ผมบ่นอยู่ตอนเนี้ย ข้อต่อไปข้อที่สี่เนี่ย ข้อที่สี่ อืม น่าผมน่าจะมองเรื่องเกี่ยว เกี่ยวกับ เอ่อ ด้าน ต่างๆอ่ะ ด้านรวมแบบโดยรวมกันเลยแล้วกัน คือ บางตัวละครก็เรียกว่า มีก็เหมือนไม่มี ผมพูดตรงนี้เลยว่ามีก็เหมือนไม่มี อย่างเออยูมิยะเนี่ย ก็คือเห็นได้ชัดเลยว่า เหมือนจะมี เหมือนจะมีบท แต่ก็แค่มีในช่วง เอ่อ แรกๆ หรืออายากะด้วยที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ ก็เรียกว่าเหมือนจะมีบท แต่ก็ไม่มี ผมก็เลยมองว่า เฮ้ย ทำไมมันถึงไม่มี ทั้งที่แบบว่าราศีน่าจะมี ก็เลยรู้สึกเสียดายเหมือนกันว่าทำไมทีมงานถึงแบบว่าใส่ตัวละครมันน้อย ไม่เชิงว่าน้อยนะ แต่ว่าเรียกว่าความสำคัญของตัวละครน้อยแล้วกัน แต่มันก็จะ แต่มันก็ต้องมาลบล้างว่า เพราะว่าตระกูลของอายากะเป็นตระกูลหนึ่งในสามตระกูลหลัก เพราะงั้นเลยไม่สามารถทำอะไรได้เยอะ อ่านะผมก็เห็นด้วยระดับหนึ่ง แต่ผมก็ยังมองว่า มันก็ไม่มันก็น่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ส่วน ด้านเนื้อส่วนด้านตัวละคร อย่างอื่นเนี่ยก็คือผมก็คงไม่ค่อยติดใจอะไรอย่างเออ สายุเนี่ยก็คือมาน้อยนะ ผมมองว่ามาน้อยอยู่ถ้า แต่ก็พอเข้าใจว่าเออก็บทไม่ค่อยสำคัญขนาดนั้น แต่ผมก็ต้องรอดูนะว่าเนื้อเรื่องต่อไปเขาจะเป็นยังไง ส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยคืออันนี้ไม่ใช่ข้อห้านะก็คืออย่างที่ผมบอกว่าข้อมันจะเป็นการมัดรวมเพราะข้อสี่จะเป็นการมัดรวมแบบที่ไม่ได้หนักจริงๆก็คือเรื่อง quest บาง quest คือ quest บาง quest นี่อยากให้มีเสียงพากย์อันนี้สำหรับผมนะ คือพออย่าง quest ซากุระศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือมันเป็น quest ดีผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าเป็น quest ที่ดี แต่เสียดายที่เขาไม่ได้ใส่เสียงพากย์มาถ้าเขาใส่เสียงพากย์เนี่ย ผมมองว่ามันจะดีกว่านี้มากเลย เพราะท่านผู้ชมลองคิดดิเนื้อเรื่องก็ดี cutscene ไม่ได้ cutscene อาจไม่ได้เยี่ยมแต่ว่าด้านเนื้อเรื่องและอะไรต่างๆมันถือว่าทำออกมาได้ดี แต่พอมันไม่มีเสียงพากย์เนี่ยมันถือว่าแย่ แค่ว่ามันสำหรับตัวละครอย่างเออ คาซาริเนี่ยเสียดายที่เขาไม่ได้ใส่ไม่ได้มีเสียงพากย์ถ้ามีนะผมบอกว่าจะดีดีมากด้วยแล้ว ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมกล้าพูดได้เลยว่านี่หลายคนอาจจะชอบนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบด้วยนะคือ ตัวละครบางตัวในเกม Genshin Impact คือเราเห็นปั๊บเราอาจจะแบบไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเราได้เล่น ถ้าเกิดว่าเขามี quest ของเขาแล้วเราได้เล่นเนี่ยเราอาจจะได้เราอาจจะชอบก็ได้ แต่อันนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อแต่ละคนและการมุมมองของแต่ละคนว่า แต่ละคนจะเป็นแบบไหนอย่างผมเนี่ย ก็อย่างที่บอกอย่างผมเนี่ยก็ชอบตัวละครเทปเปแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบอาจจะเฉยกับมันด้วยซ้ำ อะไรประมาณนี้ซึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชม ก็นี่คือโดยรวมมาก็ สำหรับผมเนี่ยโดยรวมนะอันนี้จะเป็นการพูดถึงคะแนนนะครับว่าโดยรวมผมให้เท่าไหร่คือโดยรวมคะแนน ของเนื้อเรื่องตรงนี้ผมให้ประมาณ แปดเลย ถือว่าดีแต่ก็ยังมีหลายจุดที่ต้องหักไปอยู่ แต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างดี ด้านอารมณ์ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ถือว่าถ้าเกิดว่ากระจายบทได้ดีกว่านี้แล้วก็ตัวละครบางตัวไม่ได้หายไปแล้วจู่ๆกลับมาเนี่ย ก็จะ เป็นสิบได้เลย จากเนื้อเรื่องหลีเย่นี่ผมให้เก้านะผมบอกก่อนนะว่าหลีเย่ผมให้เก้า Mondstadt ผมให้สิบเพราะว่า Mondstadt มันเป็นเนื้อเรื่องแรกเราอาจจะยังไม่รู้อะไรเยอะ เพราะเรามันเป็นเหมือนการเกริ่น ก่อนที่เราจะเข้าโลกของเกม Genshin Impact จากเต็มตัวสิ อืม ผมเริ่มมองว่า ถ้า เนื้อเรื่องต่อไปที่เราจะไปเนี่ย คือเป็นเมืองแบบแนวภูมิปัญญาเนี่ย หวังว่าคงจะทำเนื้อเรื่องได้ดีกว่านี้ นะ เพราะว่าผมมองว่าทางทีมงานเขาคิดได้เยอะอยู่แล้วล่ะ แต่แค่ว่า บางครั้งอ่ะ ทีมงานเขาอาจจะรีบเร่งเกินไปเลยทำให้แบบเนื้อเรื่องมันไม่มีความน่าสนใจแล้วหมดความสนุกไปในบางช่วง มาก็เช่นเคยครับ หากท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรและทำอะไรในเกมนั้น จะมาคนเดียวแบบนี้หรือจะมากับเพื่อนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ